ำรวจแนวท่อเพื่อจะดันท่อลอดนะครับ ให้เขาจะรอแล้วก็โบกมือให้ไปโบกมือให้ไปด้วย โบกมือให้ไปด้วยโบกมือให้เขาไปด้วยว่า วันที่ 16 ธันวา 66 นะครับ เนี่ยตัวอักษรคุณต้องให้แม่นใช่ไหมที่จะจริงๆมันมาตรฐานอยู่แล้วในตัวอักษรนี่ว่าไอ้ขอบบนกับขอบล่างมันเท่าไหร่
ครับ มันต้อง
ไอ้มังรู้ดีนี่มัง ขึ้นไปดูถังกรอง 10 คิว เอาว่าอะไรไปดิ
ไม่
ไอ้ตัวนี้
สลับ
ไอ้ตัวล่างก่อนตัวล่างล่างสุดไล่มาจากล่างสุด
ตัวล่างสุด เนี่ย
โอเคถูกต้อง
ครับแล้วก็วิ่งเยอะวิ่งตรงไปโน่น
ตัวล่างสุดนั้นเท่าไหร่ความระยะห่าง นี่ระยะห่างนี่
15ครับพี่ 15 เซนอ่ะ
วัดแล้วก็ถ่ายรูปไปหน่อย เข้าใจไหม
มาเนอะ
แล้วก็ ตัวบนเท่าไหร่
ตัวบน
ไม่เป็นไรวาก็จัดการ
ครับ
แล้วเรามาดูนี่ตัวนี้แสดงว่า ไอ้นี้ตัวเว้นตัว
ใช่
ถูกต้องแล้ว
ต่อได้ใช่ไหม
แต่จริงๆตัวนี้ นี่ตัวนี้เว้นอยู่เท่าไหร่วะ
15มันจะตกที่15เหมือนกันนะ
เอาก็ตกที่30
ครับ
โอเคไอ้ตัวนู้นเป็นผนังใช่ไหม
ครับผนัง
ตรงนี้จะเป็นบ่อวาดูให้ดีที่บ่อตัวนี้มันจะมีบ่ออยู่ตัวหนึ่ง ใช่ไหมบ่อที่รับน้ำมา
บ่อจากเนี้ยถึงนู้นใช่ไหม
ใช่ แต่ต้องลองดูว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่งด้วย เพราะว่าในส่วนบ่อบางทีมันมีฝากเหล็กฝากอะไร แล้วก็ตัวนี้โอเคแล้ว อันนี้ตัวกลางเหล็กเสริมกลาง นี่ปืนถังกรอง10 คิว
นี่ตรงกลาง
ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นรางรับน้ำก็เรียก คือน้ำมันสูบมาปั๊บมันจะเข้าตรงนู้น
เข้าตรงนู้นใช่ไหม
เข้าวนเสร็จวนมาลงนี้
วนเข้าตรงนี้ลงนี่
ครับผม มันวนรอบมาก่อน มันวนรอบมาเสร็จใช่ไหม คือที่มาน้ำมันจะเข้านู้นก่อน เนี่ยจากนู้นใช่ไหม มาคราวนี้ เข้ามุมนี้เสร็จแล้วก็ มันทำปฏิกิริยากับสารส้ม แล้วมันก็วนไปวนไปเพื่อให้ตกตะกอนการวนเนี่ย วนไปนู่นแล้วก็วนกลับมานี้ วนมานี้มานี้
เขานี่เข้าตรงนี้
แล้วก็มาลงตรงนี้
ลงตรงนี้
พอลงตรงนี้มันก็จะมีรางอยู่
รางน้ำตก
รางเนี่ยจะมีรูใช่ ก็เลยเรียกบ่อนี้บ่อตกตะกอน พอรางนี้บ่อตกตะกอนเสร็จมันก็ไปลง สายกรองทีนี้ คือมันให้ตกตะกอนก่อน มันมาแช่นิ่งอยู่ตะกอนก็จะตกลงไปข้างล่าง เพราะว่ามันจับตัวมาจากการวนแล้ว มันจะจับกันมาเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วพอมาตรงนี้มันก็จะต่ำลงไป เดี๋ยวพอมันต่ำลงไปเสร็จน้ำใสที่อยู่ด้านบนเนี่ยก็จะไปลงทราย ใช่ไหมพอลงทรายเสร็จมันก็ออกไปลงทางกรองทางน้ำใส ตอนนี้เราใกล้ประสบความสำเร็จแล้ว นี่ตัวนี้เราเสียบเหล็กไว้
ใช่เหล็กเสียบแล้วนะ
ไอ้ตัวล่าง
ตัวล่าง
เสียบแต่เรือไอ้ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งว่า ตัวตรงนี้ที่เป็น มันจะน่าจะอยู่ฝั่งนี้ว่าเดี๋ยวนี่ตัวนี้ นี่ความหมายผมตัวนี้
ตรงนี้
ถูกต้องมันจะมานี้ เห็นไหมเนี่ย โอเค ไอ้ส่วนตรงนี้คือถัง ทรายกรอง
น้ำใสมันจะออกมาฝั่งนี้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเจ้าลูกแบนมีรูอยู่ตรงนู้นอันหนึ่ง สองอัน
โอเค ตรงนี้รางวี
นี่เป็นพวกเอ็นเอาไว้
เหล็กไอ้ตัวนี้เป็นกันศาสตร์เหมือนกันใช่ไหม
มันเป็นพื้น
พื้นยื่น
เป็นพื้นอย่างเงี้ยแบบนี้แบบ
มันจะมีคานอยู่สองตัว
ชื่ออะไรคนนี้ เอาแอร์อธิบายดิคุณเวลาคุณขันยังไง เอาไหนคุณขันยังไงไม่เอาชี้ดิขันยังไง คุณชี้นับเอาข้อหนึ่งคุณขันตัวไหนสมมติเริ่มต้นเลยหนึ่งคุณขันตัวไหน
พี่
เอาพูดเดี๋ยวพูด ชี้เลยเร็ว
ไอ้ยากี้
ขันตัวนั้น
ครับ
ในเรียงไปแบบไหน
ไม่ไปเรื่อย
เอาชี้ดิชี้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งเนี่ย คุณขันแน่นแค่ไหน หนึ่งเนี่ยคุณคันแน่นเสร็จ100%ไหม
ยังแล้วก็เรียงไป
อะไร
ตัวอย่างเลยที่เดินถือ ทำเป็นไหมผมดูอยู่
เอาเดี๋ยวโอเคโอเค บอลก็ไปดูตาม นี่ จริงๆนะคุณขันให้พอมันพอ
อ่า
ขันหนึ่งแล้วไปขันสองตรงข้าม
อ๋อครับ
อืม
คือถ้าคุณตึงแบบนี้มันจะบีบแบบนี้ ตัวนี้พอตัวนี้ชิดใช่ไหม
ครับ
แน่นแล้วชิดทีนี้คุณไปกดตัวนู้นไม่ลง
อืม
คุณคิดว่ามันแน่นแล้ว
ครับครับ
ใช่ไหมคิดว่ามันแน่นแล้วแต่ว่า มันอ้าไปเสียแล้วอ่ะเพราะตัวนี้คุณกดไว้ถูกไหม
อืม
ถึงแล้ว
เพราะฉะนั้นขันให้พอตึงมือก่อนไม่ต้องแน่นแล้วก็ไปขันตัวนี้
อ่า
อ๋อ
แล้วก็มาขันตัวนี้ แล้วก็มาขันตัวนี้
อ่าครับอ่า
ถูกไหมทีนี้แสดงว่า
ครับครับ
ทำให้เป็นมุมๆนะ
มันบีบเท่ากันแล้ว
อืม
ทีนี้คุณค่อยไปไล่ทีนี้
อืม
เข้าใจยังแต่ถ้าคุณลั่นตัวนี้แน่นแน่นร้อย
เข้าใจ ครับ
มันอ้าเลยอ้าเลยทีนี้พอทางนู้นคุณจะไปก
อ่า
ดไม่ลงแล้วทีนี้ รั่ว
อ๋อครับ
อันนี้ชื่ออะไรชื่ออะไร
กี้
นี่ถ้าเป็นคนอ่านผมนะไอกี ถ้าเป็นคน
ได้
ไอกีจะโดนวิดพื้น8 ครั้ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่านดมี8 ตัว